สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่ คลิปแบบ Random กับแม่หมอ Toeyly คนเดิมกันอีกแล้วนะจ๊ะหัวข้อของเราในวันนี้นะคะก็คือหัวข้อที่ว่าเขาคนนั้นนะคะเห็นเราเห็นคุณเนี่ยนะคะเป็นของตายไหม มาพร้อมแล้วนะคะเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะไปส่องจิตส่องใจเขากันอ่ะก่อนอื่นเรามาดูคำใบ้กันก่อนนะคะ คำใบ้ของเรานะคะก็คือแม่หมอขอดูก่อนว่าความรู้สึกไม่ใช่ความรู้สึกความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะคะตอนนี้เป็นระดับไหนกัน แม่หมอขอ5ใบค่ะ ลองฟังนะว่าคำใบ้ตรงไหมนะคะ คุณและเขานะคะความสัมพันธ์เป็นระดับไหนกันอยู่ตอนนี้นะคะ ควีนถือดาบ The Death 2ดาบ The Hangman ติดอยู่ในความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่าไม่แน่ใจสักทีนะคะว่าเป็นอะไรกันตัวเขาอาจจะเหมือนกับว่า บางครั้งก็เหมือนกับแบบว่าเล่นเกมกับคุณนะเหมือนกับแบบว่าเหมือนมาหยอกหยอกอะไรอย่างเงี้ยว่า บางทีก็เหมือนมีใจบางทีก็เหมือนกับแบบว่านิ่งๆอะไรเงี้ยจนคุณเองอะเกิดความสับสนที่ว่าเฮ้ยแล้วตกลงเราเป็นอะไรกันเขาให้คุณเนี่ยเป็นอะไรกับเขาอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนเกิดคำถามเกิดความไม่แน่ใจอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในจิตใจ เหมือนเขาแบบว่าเล่นเกมเหมือนเขาแบบมาหยอกหยอกมาแบบ มาแบบ เขาเรียกว่าอะไรมาแบบมาหยอกหยอกมาแบบเหมือนหมาหยอกไก่อะไรอย่างเงี้ยมาหยอกหยอกมาแบบแล้วคุณก็แบบว่าตกลงฉันเป็นอะไรตกลงเราเป็นอะไรกันอย่างเงี้ยซึ่งความสัมพันธ์นะคะสถานะก็อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนเนาะอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนแล้วคุณก็อาจจะกำลังรอคำตอบรอให้เขาเนี่ยพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณบางครั้งคุณเองก็เหมือนกับแบบว่ากลุ้มเหมือนกับแบบโอ๊ยคิดไม่ตกเลยในความสัมพันธ์เนี่ยตกลงเราเป็นอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย อ่ะทีนี้มาดูแล้วเขาเห็นเราเป็นของตายไหม เขาเห็นคุณเป็นของตายไหม ขออีก5ใบค่ะ เขาเห็นคุณเป็นของตายไหมคะจริงๆแล้วลึกๆแล้ว ใบแรกนะคะ The Chariot และอะไรเอ่ย6ไม้นะคะ เขาก็ไม่ได้เห็นคุณเป็นของตายนะ แต่ว่า ไอความสัมพันธ์ที่มันยังเหมือนไม่ได้ไปไกลตอนเนี้ยที่มันเหมือนกับแบบไม่ถูกทำให้ชัดเจนไม่ถูกพัฒนาสักทีแม่หมอว่าตัวเขากำลังลังเลแล้วก็กำลังชั่งใจอยู่อะไรอย่างเงี้ยว่าจะแบบว่า เหมือนอยากดูคุณไปเรื่อยๆเหมือนอยากดูคุณไปเรื่อยๆว่าเฮ้ยคุณคือคนที่ใช่ไหมอยากดูไปนานๆว่าแบบว่าถ้าวันหนึ่งพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแล้วมันจะดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าเขาอยากจะดูคุณให้แน่ใจอ่ะจริงๆคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างถ้ามีความรักแล้วว่าเขาจะเป็นคนที่จริงจังกับความรักมากถ้าเขาเด็ดขาดกับใครถ้าเขาแบบว่าชัดเจนกับใครคือเขาก็จะชัดเจนเลยแต่ถ้าเขารู้สึกว่า ขอดูไปก่อนยังไม่สามารถให้สถานะได้ตอนนี้เขาก็จะเหมือนอย่างที่คุณเห็นนั่นแหละเหมือนแบบว่าอย่างเมื่อกี้ที่เปิดไปเหมือนกับแบบมาหยอกๆมาแบบว่า ก็เหมือนกับว่าคำว่าชัดเจนคำว่าพัฒนาจะไม่ได้หลุดออกมาจากปากเขาสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเหมือนกับว่าเขาก็แบบว่าดูดูคุณไปแล้วก็รอทีท่า รอให้ถึงเวลาอะไรเงี้ยพอถึงเวลาที่เขามีความรู้สึกแบบเฮ้ยใช่แล้วคนเนี้ยนั่นแหละเขาจะมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะที่แน่ๆเขาก็ไม่ได้มองว่าคุณเป็นของตายเนาะไม่ได้มองว่าคุณเป็นของตายแต่อย่างใดอ่ะทีนี้มาดูแม่หมอขอเปิดเพิ่มให้ อยากรู้ว่าท้ายที่สุดแล้วคุณกับเขาจะได้ลงเอยกันไหมอ่ะ แม่หมอขออีก5ใบค่ะ ขอเปิดเพิ่มอีก5ใบค่ะ สุดท้ายคุณและเขาจะได้ลงเอยกันไหมล่ะเขาจะเลือกเราไหมเขาจะเลือกคุณไหม อ่ะใบแรกนะคะ10เหรียญนะโอ้ใบแรกมันก็10เหรียญเลย โอเค คืออยากจะบอกว่าการที่คุณรอเขาแบบนี้นะมันไม่เสียเปล่าไม่เสียเปล่าจริงๆ ต่อไปนะคะมันจะมีโอกาสที่เขาเนี่ยจะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแน่นอนเพียงแต่ว่าคุณต้องรอหน่อยเพราะว่าคนนี้เขาจะเป็นคนอย่างเงี้ยถ้าเขาลองได้ชัดเจนลองได้แบบว่าจริงจังกับใครแล้วคือเขาก็จริงจังเลยอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าต้องรอเวลามันอาจจะนานหน่อยอะไรเงี้ยถ้าคุณแบบชอบคนคนนี้จริงๆเลยนะถ้าคุณพร้อมที่จะแบบมีคนคนนี้มั่นคงกับคนคนนี้อะไรเงี้ยคุณก็อย่าคิดมากอะไรอย่างเงี้ยเนาะอย่าคิดมากอย่าแบบว่าใจร้อนอะไรอย่างเงี้ยก็คือ ค่อยๆดูกันไปค่อยๆเป็นค่อยไปอะไรอย่างเงี้ยแม่หมอว่ามันก็ดีเหมือนกันเนาะมันก็จะทำให้เราได้รู้จักเขามากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยคิดในแง่ดีในแง่บวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะทนอึดอัดต่อไปได้อีกได้ไม่นานหรอกนะได้ไม่นาน เดี๋ยวเขานะคะก็จะมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณเองค่ะสุดท้ายแล้วแม่หมอว่าเขาจะ ชัดเจนกับคุณนะคะแล้วก็จะเลือกคุณนั่นเองค่ะนะ และนี่ก็คือคำตอบของพวกคุณนะคะ ใครอยากให้เรื่องราวนี้เป็นของเรานะคะก็น้อมรับพลังงานดีๆจากไพ่ไปได้เลยนะใครอยากดูดวงส่วนตัวก็ทักมาแล้วกันตามช่องทางที่แม่หมอขึ้นไว้ให้นี้ได้เลยจ้าโอเควันนี้เรื่องราวของเราก็ประมาณนี้นะคะเท่านี้นะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย